มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งทับสิบทับสองพันร้อยหกสิบสี่ค่ะ ช่อง Thamonwan Chaleepa เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขบนสองตัวนะคะมีแปดสี่ แปดห้าแล้วก็แปดหกค่ะ แล้วก็มีเลขบนสองตัวอีกใบนะคะมี สี่เก้าห้าเก้าแล้วก็หกเก้าค่ะ ก็มีสองตัวอีกใบค่ะมี สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะมี แปดสี่ศูนย์แปดห้าศูนย์แปดหกศูนย์ค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะมี แปดสี่เก้าแปดห้าเก้าแปดหกเก้าค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะมีแปดแปดสี่แปดแปดห้า แปดแปดหกค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะมี แปดสี่แปดเจ็ด แปดแปดแล้วก็แปดเก้าค่ะ แล้วก็มีเลขล่างของตัวอีกใบนะคะมี สองสี่ สองเจ็ด สองแปดแล้วก็สองเก้าค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะมี สองเก้าแล้วก็สองแปดค่ะ ก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะมี ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งทับสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ